สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังสีเฮฮะคลิปนี้พบกันในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับผมซึ่งแน่นอนคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการฟาร์มหรือการหาทรัพยากรต่างๆในเกมทั้งหมดนะครับผมว่าจะได้อะไรจากตรงไหนบ้างและวิธีการเล่นในหนึ่งวันนะครับของสายฟรีเน้นนะครับของสายฟรีหรือสายเติมจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็ได้นะว่าต้องทำอะไรบ้างโดยอ้างอิงจากการเล่นของผมนะครับถ้าผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะเข้าเกมหนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างเพื่อสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้ในเกมทั้งหมดนะทุกคนโอเคถ้าตกหล่นยังไงก็อย่างที่บอกขออภัยด้วยนะนะครับก่อนจะไปเริ่มกันครับผมนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเติม ดี เจ นะทุกคนก็สามารถที่จะเติมได้เลยนะครับลิ้งค์ร้านค้าหรือลิงก์เว็บไซต์อยู่ใต้คลิปครับตรงส่วนของคำอธิบายกดเข้าไปฮะนะครับก็จะพบสินค้ามากมายนะครับผมนะพอมาถึงจุดนี้ก็สามารถที่จะใส่โค้ดสนับสนุนช่องของผมได้นะครับตรงด้านบนขวามือฮะนะครับแบบนี้เลย Rungch ครับนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อสินค้าแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สนับสนุนช่องของเราโอเคเรามาต่อกันเลยฮะวันนึงครับนะวันวันนึงเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่ว่างในการเล่นนะครับผมจะพูดถึงคนที่มีเวลาเล่นนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงก่อนนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรากดไปที่กิจกรรมเลยครับนะรูปรูปร่างเครื่องหมายถูกขวามือครับเพื่อนๆอาจจะต้องรู้นะนี่ครับเครื่องหมายถูกขวามือตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับนี่ตรงนี้เลยนะครับกิจกรรมโอเคนะนะครับกดเข้าไปครับก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆนะครับมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพิเศษกิจกรรมรายวันนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมทำเสร็จเกือบหมดให้เพื่อนๆทำกิจกรรมพวกนี้ครับให้หมดนะทุกคนนะครับถ้าเล่นแล้วไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปดูโฆษณาไปทุกคนเทคนิคง่ายๆครับเล่นไปดูโฆษณาไปสำหรับกิจกรรมรายวันนะนะครับเล่นไปดูโฆษณาไปครับให้มันเสร็จสิ้นนะทุกคนนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่มีแคลนครับก็แน่นอนฮะเล่นไปทำดูวิดีโอไปให้เสร็จเช่นเดียวกันครับเพื่อนำทอเรียมไปบริจาคให้กับแคลนของตัวเองนะครับผมนี่คือส่วนของอช่องกิจกรรมนะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดย่อยอีกทีหนึ่งนะครับผมนะสิ่งที่ต้องทำครั้งแรกอันแรกเลยเรื่องของกิจกรรมนะครับอย่างที่สองครับเราออกมาหน้าโปรไฟล์ปกติฮะนะครับอย่างที่สองเลยนะครับผมนี่ฮะทรัพยากรครับถัดมาเลยนะไล่มาเลยครับทรัพยากรถัดมาตรงนี้เลยครับผมนี่ช่องนี้เลยกดเข้าไปฮะนะครับนี่ครับ กดเข้าไป ไปรับทรัพยากรฟรีซะนะครับ ต่อให้มันน้อยขนาดไหน มันก็มีประโยชน์นะครับ ตรงนี้ครับ แบบละเอียดเลยนะ เนี่ยรับซะนะครับ โอเคฮะ น้อยยังไงก็ต้องรับนะทุกคน อย่างที่สามครับ ให้มาดูตรงนี้ครับ หลังจากที่เราเล่นไปแล้วนะ ให้มาดูตรงนี้ฮะนะครับ นี่เลย ตะกร้าตรงนี้ครับ ปึ๊บ กดเข้าไปครับนะ กดเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันจะมีของฟรีให้เราดูโฆษณาครับ นี่ฮะ ดูเข้าไปนะครับ ถ้าดูไม่ได้ไปเล่นจนกว่าจะดูให้ได้หมดครับ แพ้ชนะเขาไม่เกี่ยงนะ ขอแค่เล่นนะครับ ไอ้ส่วนเติมเงินนี่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะ พิจารณาเอานะครับ ส่วนที่เติมเงินนี่พิจารณาเอานะครับ ส่วนของฟรีนะครับ กดดูครับ เล่นไปดูไปเหมือนเดิมให้หมดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตรงส่วนของตะกร้าเรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งจุดนะครับ อ่า อ้าว อันนี้แหมเสนอขายเลยนะครับ นะครับ และก็คือสรุปแล้วก็คือพอเราเล่นของที่ได้มาฟรีๆหมดเรียบร้อยเนี่ย ต่อไปวิธีการเล่นครับ วิธีการเล่นเนี่ย เราจะเข้าเล่นนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับ ให้เข้าเล่นเนี่ย ให้ชนะนะครับ อย่างน้อยๆครับ สามเกมครับ เพื่อให้เข้ากิจกรรมนี้ครับ เพื่อนๆต้องเล่นชนะให้ได้สามเกมครับ ดูกิจกรรมนี้เป็นบรรทัดฐานเลยนะ นี่ฮะ เพื่อนๆต้องทำกิจกรรมนี้ให้เสร็จครับ จริงๆถามว่าต้องให้เสร็จไหม ไม่ ไม่ให้เสร็จก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ให้ยึดเป็นแนวทางครับ อย่างน้อยคุณต้องชนะวันละสามครั้งนะครับ ชนะการต่อสู้เนี่ยสามครั้ง แล้วก็เล่นการต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยหกเกม แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณเล่นทั้งหมดสิบเกมนะครับ ภายในสิบเกมนั้นคุณต้องชนะสามเกมนะครับ คุณก็จะได้ทรัพยากรต่างๆนานาเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะช่วยอย่างมากนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเวลาน้อยยังไงเนี่ยคุณเล่นได้สิบเกมนะครับ สิบเกมใช้เวลาสิบนาที สิบเกมร้อยนาทีถ้าเล่นเต็มๆนะครับร้อยนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีเวลาเล่นสองชั่วโมงทำให้ได้อย่างที่บอกครับ ชนะสามครั้งที่เหลือจะแพ้จะอะไรก็แล้วแต่ครับ เล่นให้ได้สิบเกม และเวลาเล่นครับ ต้องเล่นให้ได้คะแนนดีนะทุกคน ไม่ใช่ระเบิดตัวทิ้งนะครับ ต้องเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆก็จะได้ทรัพยากรมากมายครับ การเล่น double kill การ kill นะครับผม อ่า เราต้องพยายามยิงให้มากครับ ทำ damage ให้มาก assist ให้เยอะ kill ให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ให้อยู่ข้างหลัง เพราะมันจะมีผลต่อคะแนนเกียรติยศนะครับ มันจะมีผลต่อคะแนนเกียรติยศ ไม่ใช่เข้าไปเล่นแล้วไปยืนเออเอออยู่นะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ มัวแต่กล้าๆกลัวๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้คะแนนก็ไม่ได้เงินนะครับทุกคนตามนั้นนะ อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมาดูส่วนของระบบปฏิบัติการ นะครับ ระบบปฏิบัติการตรงนี้ครับ นี่ ข้างล่างนี่ครับ กดเข้าไปดูครับ ระบบปฏิบัติการนั้นนะครับ มันจะมีส่วนที่เพื่อนๆได้ของฟรีนะครับ นะถ้าเพื่อนๆตามตามที่ผมบอกนะครับวันละสิบเกมเนี่ยมีโอกาสได้ของฟรีสิบล้านซึ่งอยู่ไกลมากนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ด แล้วก็ของฟรีครับนี่ จากกิจกรรมบัตรนะครับ ตรงนี้ครับอีกส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นได้บัตรมาสุ่มแบบฟรีๆนะครับได้เงินหนึ่งล้านแบบฟรีๆ นี่ครับแบบนี้นะ นะครับส่วนนี้เองก็เหมือนกันครับปฏิบัติการ R คุณก็จะได้ของฟรีแบบนี้ปฏิบัติการ R ก็คือไอ้สีเขียวๆนี่แหละครับที่ผมบอกให้เพื่อนทำอ่ะ นะครับเนี่ย ไอ้สีเขียวๆนะครับกิจกรรมรายวันเนี่ยที่ผมบอกให้เพื่อนทำนี่แหละก็คือกิจกรรม สมุดปฏิบัติการ R นะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ ส่วนปฏิบัติการตัวบนครับก็คือการเล่นของทุกคนนะครับเนี่ย ปฏิบัติการ B เนี่ยตัวนี้นะครับ มันก็คือการเล่นของทุกคนทุกตานั่นแหละมันจะเอาคะแนนมาบวกตรงนี้ครับ นะยิ่งเล่นมากคะแนนตรงนี้ก็ขึ้นเยอะนะครับถ้าเล่นได้ดีด้วยนะ นะครับผม นะส่วนของสมุดปฏิบัติการเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันแล้วส่วนกระดานผู้นำ นะครับกระดานผู้นำสายฟรีไม่ค่อยไม่อาจจะไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับ ก็เล่นเท่าที่เล่นได้ไปก่อนนะครับคุณจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับเพราะกระดานผู้นำทำยากนะครับ ต้องเน้นการเติมการอะไรตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นกระดานผู้นำผมไม่อยากให้ สายฟรีนั้นหวังเท่าไหร่ถ้าได้ก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับมันเกินกำลังของสายฟรีนะครับนอกจากคุณจะมีหุ่นดีๆนานๆจะมีกิจกรรมที่เหมาะกับเราสักทีนะแต่ถ้าเป็นสายเติมที่เติมนิดหน่อยเติมแล้วก็โอเค ต่อไปครับมาดูจุดที่ เพื่อนๆนะครับ เล่นได้ทุกคนแน่นอนครับเข้าไปที่การต่อสู้ครับโหมดแมงมุมหรือโหมดกำจัดนั่นเองครับ นะ นี่ครับ สนาม สนามออกล่าเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะ ตรงนี้ครับแมงมุมนี่แหละ เข้าไปเล่นครับผ่านไม่ผ่านสำหรับสายฟรีเล่นให้ครบทุกด่านมันจะมีรางวัลให้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวพอเราแข็งแกร่งขึ้นเก่งขึ้นเราก็จะได้รางวัลมากขึ้นเองนะ เข้าใจนะครับคนที่ยังไม่เก่งนะครับหรือไม่อะไรก็แล้วแต่เข้าไปเล่นนะครับ เล่นกากยังไงนะครับเล่นน่าเกลียดยังไงคุณก็จะได้รางวัลมาช่วย นะครับผม อืมเข้าใจยัง นะครับประมาณนี้นะ นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ก็แนะนำคร่าวๆกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มทั้งหมดซึ่งผมนั้นทำเป็นประจำนะ ทำตามนี้เลยนะครับเป็นประจำแต่สิ่งที่ผมไม่ได้ทำส่วนใหญ่ก็แมงมุมไม่มีเวลาเล่นนะครับไอ้โหมดแมงมุมผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ โอเคนะครับผมก็มาแนะนำกันประมาณนี้สำหรับการฟาร์มในเกม War Robots ในหนึ่งวันนะครับที่ควรจะทำ นะครับ แต่ที่ทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือ เล่นยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับและเล่นมากครั้งจำนวนการชนะมากครั้งด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นั่นคือสิ่งที่สายฟาร์มและสายฟรีต้องควรทำเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับผม